สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะว่าในวันที่4เมษายนไปจนถึงวันที่7มิถุนายนนั้นดาวพระพุธค่ะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรต่อทุกๆลัคนาราศีนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีเมษค่ะจะเห็นได้ว่านะคะในวันที่4เมษายนดาวพระพุธดวงนี้โคจรมาทับที่ลัคนาของท่านชาวลัคนาราศีเมษนะคะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระอังคารดาวพระพุธนะคะโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมมักจะพูดอะไรตรงๆมักชอบพูดอะไรแบบขวานผ่าซากนะคะยิ่งดาวพระพุธดวงนี้อยู่ร่วมกับดาวพระราหูด้วยแล้วดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันค่ะเป็นดาวคู่ขัดแย้งกันนะคะและทับที่ลัคนาของท่านเช่นนี้นะคะท่านได้รับอิทธิพลของดาวคู่นี้เต็ม 100% เลยค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะเห็นได้ว่าท่านจะมีความขยันขันแข็งขมักเขม้นในเรื่องของการหารายได้พิเศษในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆแต่ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมก็ควรจะระวังนะคะในเรื่องของคำพูดให้มากๆในช่วงระยะเวลานี้ค่ะถ้าท่านใจร้อนนะคะไม่มีสตินะคะและก็ผลีผลามไม่คิดอะไรให้รอบคอบถ้าท่านไม่ได้มาดูดวงท่านก็อาจจะไม่ทราบนะคะว่ามันอันเนื่องมาจากอะไรแต่ในเมื่อท่านมาดูดวงชะตาแล้วก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของคำพูดให้มากๆในช่วงระยะเวลานี้ด้วยและดาวพระพุธดวงนี้นะคะก็ยังมีความหมายถึงเรื่องเอกสารสัญญาด้วยค่ะดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่4เมษายนเป็นต้นไปจนถึงวันที่7มิถุนายนปี65นี้นะคะท่านผู้ชมควรระมัดระวังนะคะอาจจะมีเกณฑ์นะคะมีปากมีเสียงกับคนรอบข้างกับเพื่อนบ้านกับเพื่อนฝูงคนที่อยู่ในสังคมที่ท่านมี connection นั่นเองค่ะหรือบางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะมีปากมีเสียงมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับศัตรูคู่แข่งขันหรือกับคนที่ไม่ชอบท่านก็เป็นไปได้ และในตรงจุดนี้นะคะบางครั้งนะคะถ้ามีความร้ายแรงก็อาจถึงขั้นเป็นคดีความเลยทีเดียวนะคะ และอย่าลืมด้วยนะคะว่าดาวพระพุธดวงนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่คำพูดอย่างเดียวท่านก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะคะถ้าท่านจะเซ็นอะไรลงไปในช่วงระยะเวลานี้อ่านให้ดีๆค่ะเพื่อความรอบคอบเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคตนั่นเองนะคะ และในตรงจุดนี้นะคะยังมีความหมายเกี่ยวข้องไปถึงผลประโยชน์หรือโชคลาภของท่านด้วย ดังนั้นค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะอยู่ที่คำพูดของท่านนะคะว่าท่านจะพูดอย่างไรให้ได้โชคให้ลาภหรือท่านจะพูดอย่างไรนะคะให้โชคลาภนั้นนะคะสูญเสียไปก็อยู่ที่คำพูดของท่านผู้ชมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นการงานของท่านก็ยังมีความมั่นคงและก็ท่านมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภอย่างมหาศาลด้วยแต่อย่างไรก็ตามก็ขอแนะนำเพียงเรื่องเดียวนะคะในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของคำพูดและในเรื่องของความระมัดระวังในเรื่องการเซ็นสัญญาค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็จะเป็นไปในทางที่ดีถ้าท่านมีความระมัดระวังในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์โดยนำเอาลัคนาราศีเมษค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมควรมีสติและก็นำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการงานของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ